เคยสงสัยกันไหมครับว่ายูเรียที่เราหว่านไปหรือให้กับพืชไปเนี่ยกี่วันมันจะได้กิน แล้วมันจะกินยังไง โยเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงสิ่งที่หลายคนน่าจะอยากรู้นะครับ ก็คือหว่านยูเรียไปแล้วเนี่ยกี่วันมันจะได้กินแล้วมันกินยังไง เบื้องต้นจะเล่าให้ฟังก่อนก็คือยูเรียนะครับพืชหรือว่านาข้าวไม่สามารถดูดซึมได้โดยตรงนะครับ จะต้องมีการแปรรูปก่อนโดยการแปรรูปประมาณนี้เลย ก็คือแปรรูปจาก ยูเรียเป็นแอมโมเนีย แล้วก็เปลี่ยนเป็นจากแอมโมเนียเป็นไนไตรท์แล้วก็เปลี่ยนจากไนไตรท์เป็นไนเตรตโดยที่รูปแบบที่ข้าวหรือว่าพืชสามารถดูดซึมได้จะมีสองรูปแบบ รูปแบบแรกก็คือแอมโมเนีย และรูปแบบที่สองก็คือไนเตรต และระยะเวลาในการแปรรูปเนี่ยมันจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับปัจจัยด้วยนะ โดยปัจจัยแรกก็คือกระบวนการแรกก็คือกระบวนการที่เรียกว่ากระบวนการเปลี่ยนแปลงจากยูเรียนะครับเป็นแอมโมเนีย กระบวนการนี้เขาเรียกว่ากระบวนการไฮโดรไลซิสซึ่งเกิดจากเอนไซม์ที่อยู่ในจุลินทรีย์ ที่เรียกว่ายูรีเอสไปทำปฏิกิริยากับความชื้น โดยปัจจัยจะเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับอุณหภูมิและก็ความชื้นที่อยู่ในดินนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะใช้ระยะเวลาคือ หนึ่งถึงสาม วันนะครับ ส่วน กระบวนการที่สองนะครับ กระบวนการที่แปรรูปจากแอมโมเนียเป็นไนไตรท์และไนเตรตนะครับ กระบวนการนี้เขาเรียกว่ากระบวนการไนตริฟิเคชันเป็นกระบวนการที่มีจุลินทรีย์สองตัวเข้ามาช่วย ช่วยเหลือหรือว่าร่วมด้วยก็คือในจุลินทรีย์ที่เรียกว่าจุลินทรีย์ไนโตโซโมแนตแล้วก็จุลินทรีย์ที่เรียกว่าไนโตแบคเตอร์สองตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่จะแปรรูปจากแอมโมเนียเป็นไนไตรท์และไนเตรตแล้ว กระบวนการนี้ปัจจัยความเร็วหรือความช้าในการแปรรูปขึ้นอยู่กับหนึ่งก็คืออากาศนะครับดินต้องมีอากาศสองขึ้นอยู่กับค่า พี เอช ของดินแล้วก็สามคือจำนวนจุลินทรีย์ที่อยู่ในดินยิ่งมีเยอะยิ่งดีนะครับแล้ว สองไอ้แล้วก็กระบวนการที่สองเนี่ยจะใช้ระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วัน ส่วนนาข้าวเราอันนี้เราถึงนาข้าวกันนาข้าวเราเนี่ยในกรณีที่มีน้ำขังอยู่ตลอดเวลาเนี่ยกระบวนการที่สองก็คือกระบวนการแปรรูปจากแอมโมเนียเป็นไนไตรท์ไนเตรตเนี่ยมันจะค่อนข้างทำได้ไม่ดี เพราะว่าอย่างที่บอกปัจจัยคืออากาศเนี่ยน้ำขังอากาศมันน้อยหรือออกซิเจนมันไม่พอก็จะเป็นในนาข้าวเราเนี่ยส่วนใหญ่ข้าวจะดูดซึมไนโตรเจนอยู่ในรูปของแอมโมเนียมากกว่าหรือว่าใครหว่านปุ๋ยแอมโมเนียก็จะเห็นว่ามันก็กินได้เหมือนกันนะครับส่วนใครที่อยากให้มันเปลี่ยนแปรรูปไปเป็นรูปของไนไตรท์ก็ต้องเอาน้ำออกนะครับก็หลายคนก็อาจจะรู้จักกับเขาเรียกว่าเปียกสลับแห้งแหละเออใช่แล้วก็พอดินมันแห้งเนี่ยข้อเสียก็คือพอมันแปรรูปจากแอมโมเนียเป็นไนไตรเป็นไนเตรตละไนเตรตเนี่ยมันสามารถระเหยได้หรือว่าสูญเสียได้ง่ายกว่าการการที่มันอยู่ในรูปของแอมโมเนียเพราะมันเกาะกับดินได้ง่ายกว่าอันนั้นก็ลองเลือกดูว่าจะเอาแบบไหนแล้วกระบวนการที่สองก็จะมีการปลดปล่อยกรดไนตริกด้วยซึ่งกรดไนตริกเนี่ย เป็นกรดที่มีความเป็นกรดสูงทำให้ดินเราเป็นกรดได้ง่ายและกรดไนตริกจะไปจัดการจุลินทรีย์ที่อยู่ในดินทำให้ดินเราแข็งกระด้างแล้วก็ ไม่มีจุลินทรีย์เหลืออยู่ดังนั้นเนี่ยใครที่ใส่ยูเรียบ่อยๆก็จะมีผลเสียประมาณนี้เก่งรุ่งเรืองการเกษตรสวัสดีครับ